สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะขอทำคลิปเกี่ยวกับที่บ้านนะคะ ในบ้าน เพราะว่าหลายท่านถามมาเยอะมาก บอกว่าให้รีวิวบ้านให้ดูหน่อยภายในบ้านนะคะ เพราะว่าเห็นแต่นอกบ้านมาแล้วก็ ข้างๆบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ ขอดูในบ้าน ก็โอเค วันนี้ถือโอกาสดีค่ะ พามาเพราะว่าที่บ้านตอนนี้สะอาดมาก ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ก็พอดี ให้เช่าบ้านนะคะ บ้านของตรงนี้นะคะ เพื่อน จากมาดริดนะคะ มาขอเช่าบ้านจัดงาน ก็ ให้เช่าประมาณ 15 วัน ตอนนี้ รถเนี่ยก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว <laughs> เพราะว่าลูกค้าออกไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงเองค่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยหมดแล้ว บ้านดูสะอาดมาก น่าอยู่จริงค่ะ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวพามาดูชั้นบนก่อนนะคะว่า มีอะไรบ้าง มีห้องนอน มีห้องรับแขก2ห้องนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ชั้นบนเนี่ยจะมีอยู่4ห้อง ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนของรถกับแฟนค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีโซฟา มี ทีวี แต่ว่า ทีวีไม่ได้เอามาตั้งอะค่ะ ไม่ค่อยชอบดูทีวี <laughs> ก็จะเป็น ไอ้ตรงนั้นจะเป็นฮีเตอร์ค่ะ เป็นเครื่องทำความร้อน แล้วก็พัดลม นะคะ นี่เตียงนอนค่ะ ห้องอันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าแฟนเขาชอบสีม่วง ประมาณนี้นะคะ ห้องนอน พอ ออกมาจากห้องนอนเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น เหมือนกับเป็นเทอริสเนาะ แต่ว่าจริงๆกระจก อันนี้ค่ะ เพิ่งทำเองค่ะ ก็ไม่ได้เพิ่งทำแล้วก็ทำนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว จริงๆทำไว้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะเอาผัก พวก ที่ปลูกค่ะ เอามาวางตรงนี้ค่ะ คือทำไว้เฉพาะปลูกผักนะคะ ไม่ได้แบบว่าเอามานั่งพักผ่อนหรือว่าแรงสิ้นค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มองเห็นทิวทัศน์เป็น ทะเลค่ะ นู่นนะคะ ทะเลที่ไปหาหอยเม่นประจำเนาะ อันนี้ตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูบ่อยๆแล้วนะคะ ด้านนอก นี่ถ้าเพื่อนไม่มาเช่าบ้านอยู่นะคะ ตรงนี้จะไม่มีเลย <laughs> บอกตามตรงเพราะว่าไม่เคยมานั่ง <laughs> เอ้ย ไฟที่ห้องค่ะ นี่สีม่วง <laughs> แฟนชอบสีม่วงมาก อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แต่ว่า แทบจะไม่ได้เปิดเลยนะคะ อันนี้หน้าหนาวนี่ไม่เปิดเลย จะเปิดแค่ช่วงตอนหน้าร้อน <laughs> ที่วางแต่ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะคะ นี่ ห้องเก็บเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็น ช่องนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ทั้งแถวนี้จนไปถึงข้างบนนะคะ จะเป็นของแฟนค่ะ อันนี้จะเป็นแบบแขวนเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะ เสื้อของเขา ข้างล่างก็จะเป็นกางเกงค่ะ ส่วนสองอันนี้ก็แบ่งกันค่ะคนละอัน ก็จะมีวางผ้าขนหนูผืนเล็กผืนใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็พวกเสื้อผ้าที่ใส่ ก็จะแยกออกมานะคะว่า อย่างคนที่นี่ใช่ไหมคะ เวลาหน้าหนาวเนี่ยเขาก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าร้อนเข้าในลัง พอหน้าร้อนก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวเข้าไปในลัง ก็เวลามีเสื้อผ้าที่โชว์ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบเป็นหน้าๆไป คือตอนนี้จะเป็นเฉพาะหน้าร้อนใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่เสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะ คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอามาใส่นะคะ <laughs> ยังอยู่เนี่ยค่ะ กระเป๋าเสื้อผ้านี่ยังอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดเลย อันนี้กระเป๋าแฟน <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นช่องของรถนะคะ ช่องเก็บของของรถเอง ก็เป็นกางเกงค่ะ เก็บด้านล่าง แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆจะเก็บตรงนี้ ข้างด้านบนก็จะเป็นที่เก็บของแบบว่าพวกผ้านวมพวกอะไรประมาณนั้นนะ หมอนนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ ก็ใช้นะ แต่ว่านานๆเอามาเปลี่ยนทีอะไรเงี้ย ก็เป็นกระจก ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บกางเกงในพวกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ใส่เหมือนกัน ว่างเปล่า <laughs> นะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า ห้องเก็บเสื้อผ้า ก็ออกมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับรองแขกนะคะ เป็นห้องที่สองนะคะ นี่ เป็นตู้เสื้อผ้า เป็นที่วางทีวี แต่ว่าไม่มีทีวีนะคะ ห้องนี้ แล้วก็ เป็นเตียงค่ะ ก็ <laughs> เก็บของเต็มไปหมดเลย เตียงอันนี้จะนอนได้2คนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นที่นอนสำหรับอีกห้องนึงนะคะ เพราะว่าอีกห้องนึงจะเอาไว้ใช้งานอีกค่ะ ไว้ใช้งานอีกแบบนึง แต่ว่าก็เลยต้องพับเก็บที่นอนมาไว้ที่ห้องนี้ค่ะ นี่จะเป็นห้องเล็กลงมาอีกนะคะ ห้องนี้จะกลายเป็นห้องเก็บของเก็บ ไม่ใช่ห้องเก็บของเรียกห้องเก็บ หลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมานอนมาส่วนมากจะเป็นเพื่อนสนิทมานอนหลับอะไรมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ห้องนี้ดีอย่างนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น ไม้ทำจาก ต้นเกาลักอะค่ะ สีของเกาลัก มันก็เลยออกมาสีสวยแบบอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมากเลย อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ก็โอเคมาดูห้องนอนห้องที่3ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ห้องนอนห้องที่3เนี่ย มันจะมีเตียงเล็กค่ะ สำหรับนอนคนเดียว2เตียงคือตรงนี้ แล้วก็ทางนี้ค่ะ แต่ว่าเอาออกเพราะว่าห้องนี้เอาไว้ใช้งานค่ะ ก็จะเป็นที่วางทีวีเหมือนกัน มีฮีเตอร์ทุกห้องค่ะ ไม่ได้เปิดไฟลืม <laughs> นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ มองไปก็จะเห็นเป็น บ้านจำได้ไหมคะ เป็นคลิปที่ถ่ายต้น ไฮเดรนเยียค่ะ คลิปนั้นอะ <laughs> ตรงนั้นเองค่ะ แล้วก็บ้านน้องชายจะอยู่เนี่ยค่ะ น้องชายแฟนจะอยู่นี่ ห้องนี้จะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่นะคะ ก็เป็นที่เก็บกระเป๋าเดินทางค่ะ กระเป๋าใหญ่เวลากลับเมืองไทย3ใบอยู่บนนั้นหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า หน้าหนาวค่ะ เก็บที่นี่ เพราะว่ามันใหญ่สูง นะคะ ตอนนี้จะมีแค่ผ้าขนหนูเพราะว่าเป็นผ้าขนหนูสำหรับลูกค้ามานอนนะคะ ให้ลูกค้าใช้ซื้อไว้ให้ลูกค้าโดยตรงอันนี้ใช้ ก็จะเก็บพวกกระเป๋าทั้งสิ้นเลยค่ะ กระเป๋าเยอะเวลาเดินทางกลับเมืองไทยทีนะคะ จะมี2ตู้นะคะ นะคะ ก็จะเก็บข้าวของประมาณนี้นะคะ พวกผ้าห่ม หมอนอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ห้องนี้จะจริงๆแล้วเนี่ยมีเตียงเสริมให้เตียงนึงนะคะ เพราะว่าคนที่เขามาเช่าเนี่ย เขามีเด็กเยอะ 5 คน 6 คนนะคะ เด็กมานอนก็จะนอนได้3เตียงค่ะ จริงๆมีให้ทั้ง3เตียงเลย เป็นเตียงเสริมอีกอันนึงอะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคนะคะ นี่ ห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านบนนะคะ ห้องน้ำนี่จะเป็นสีเขียว <laughs> ก็มีฮีเตอร์อะไรด้วยประมาณนั้น ห้องน้ำของที่สเปนนะคะ จะมีอยู่2มีโถ2อัน อันแรกก็จะเป็นโถนั่งทั่วๆไปนะคะ โถส้วมทั่วๆไปนี่แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษมาหน่อย สำหรับผู้หญิงค่ะ อันนี้มันจะเป็น ต้มยำลงไปเล่นประจำค่ะ เป็นที่สนุกสนานของต้มยำค่ะ อันนี้ จะเป็นที่ล้างหอยค่ะ ล้างจิ๋มของสาวๆอะค่ะนะ นึกสภาพออกไหมเวลาแบบอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นผ้าไว้เช็ดอะไรประมาณนี้นะ รักษาจิ๋มประมาณนั้น <laughs> ที่สเปนจะมีทุกบ้านค่ะ ทุกหลังคาเลย เขาจะเป็นสไตล์ของเขาแบบนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ เป็นกระจกอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีผ้าเช็ดมือนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชั้นบน ห้องน้ำค่ะ อ๋อ ลืมไป อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำ <laughs> เนี่ยค่ะ เปิดดูละ นี่ประมาณนี้นะ <laughs> ก็มาถึง ด้านนอกของข้างบนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีฮีเตอร์อีกเหมือนกันเพราะว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยหนาวมาก ฝนตก ลมแรง เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ไฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะคะ หลอดไฟใหญ่ <laughs> โมโหลาน เอาไม่ติดเหรอ ติดแล้ว เปิด2อันเฉยเลยเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ ก็ทั่วๆไปนะคะ ที่บ้าน ชั้นบนค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เดินลงบันไดไปเนี่ย จะเป็น ห้องรับแขกค่ะ ด้านล่าง เดี๋ยวพาไปดูห้องรับแขกกัน